จับตัวผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
คุณ
พี่สิพี่ศิระ
เฮ้ยคุณเป็นนักเลงไม่เอา
พี่ศิระด่าผม
ด่าตรงไหนเฮ้ย นี่สภานะครับ
แล้วด่าผม
ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย
ไม่ด่าผมเหรอ
ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยแล้วมาจับอันธพาลหน่อย นี่ตำรวจมาตำรวจมาจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา
ไม่จับดิ
นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง
ดูดูดู
นี่สภานะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้า
สภานะ นี่จับภาพเลยนะว่า ถึงประธานชวนนะ ว่านี่คือฟ้องประชาชน ฟ้องคนทั้งประเทศนะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้วคิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไม
ดูนะครับอ่ะดู
ไม่ทำไมเวลาทำไมเวลาพูดไม่คิด
บังไป บังไปทำหน้าที่คุณ
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ทำหน้าที่คุณไป
ใครเป็นคนเริ่ม
เอาเหอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร นะจับภาพไว้ เอาตำรวจนะ แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปแล้วก็รายการประธานชวนนะ ประชาชนเห็นไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร นะประธานรัฐสภาประธานต้องรับผิดชอบนะครับมีการ เดินเข้ามาก่อกวนนะ เดินเข้ามาหาเรื่องผมนะ สังคมดูนะ ผมมาจากการเลือกตั้ง นะ ผมใช้วาจาสุภาพนะ นะครับผมไม่เป็นนักเลง ผมวันทุกวันผมทำงานให้ประชาชน พยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวัน นะผลงานผมออกไป อย่างชัดเจน มากกว่าคณะอื่นด้วยซ้ำ นะ และ ผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ได้ต้องการมาเป็นนักเลงที่นี่ไม่ต้องการมา มาก่อกวนใครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้สังคมดูให้ให้ประชาชนดูนะครับ นะ ต่อไปนี้การเดินเข้าออกสภา ต้องดูแลความปลอดภัยขนาดไหนผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตามรังควานโดนคุกคาม นะ
ก็มองหน้าชวน
นะคุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรในรัฐสภา นะครับและประชาชนจะพึ่งหวัง กับสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไง นะครับหน้าที่คนมาร้องเรียนให้ผมแก้ปัญหาเต็มไปหมดนะครับแต่มีคนมาคุกคามผม นะครับพฤติกรรมอย่างนี้ ท่านประธานชวนต้องรับผิดชอบ ท่านประธานชวนต้องลงมาดูนะครับ
ก็ไม่มีอะไร ก็เขาเป็นคนเริ่มก่อนนี้ ถูกป่ะ
อืม
แทนที่จะมีสำนึกขอโทษขอโพยก็ไม่มี ถูกป่ะ
อืม
พี่ลูกผู้ชาย ฆ่าได้หยามไม่ได้ หยามไม่ได้
เขาทำแบบนี้เราจะยังไงต่อคะ เหมือนเขาไม่อยากจะคุยกับเรา
คือคนเรามันต้องมีสำนึกอะถูกป่ะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก เป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักขอโทษ วันนี้ พี่มาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้ทำอะไร แค่แค่จะถามเขาว่าที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า มันกระทบคนอื่นเขา มันเสียหาย ถูกปะ ไม่ใช่ว่า ถือดีมาจากไหนแล้วก็ ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ไม่ใช่ด่าเฉพาะพี่คนเดียว แล้วก็ตำหนิพี่มาหลายครั้งแล้ว
อืม
ถูกปะ คือในเมื่อตำหนิแล้วเนี่ย คือเป็นลูกผู้ชายอ่ะ ชอบว่าคนอื่นลับหลังอ่ะ พี่ไม่ชอบ คือว่าก็ว่าต่อหน้าเลย อ่าเราผิดตรงไหนเออเราไม่ดีตรงไหนยอมรับ แต่ถ้ามาว่าลับหลัง พี่ไม่ชอบอ่ะ
แบบนี้เรารู้สึกเดือดขึ้นไหมคะ กับการที่เขาไม่
กี้โกรธ
ไม่รู้สึกว่าอยากจะคุยกับเรา
ไม่คือความจริงมันต้องรู้จักสำนึกอ่ะคนเราทำอะไรไปเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าพี่พี่ พี่ด่าพี่เขาหรือยังอ่ะ พี่ไม่เคยด่านะ ถูกป่ะพี่ไม่เคยด่า เพียงแต่เขาทำอะไรอ่ะ เขาด่าพี่ลับหลัง ถูกป่ะการที่ที่ด่าคนอื่นลับหลังเนี่ย เราก็ไปฟ้องผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสมัยที่เราเรียนโรงเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายอ่ะ ปกติเนี่ยพี่ตอนเด็กๆเนี่ย เวลามีอะไรเคลียร์กัน ตกลงกันไม่ได้ ก็นอกห้อง ถูกป่ะ ไม่ต้องเอาครูบาอาจารย์มา มายุ่ง ถูกป่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าพอมีเรื่องทำปัญหาแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่ ไม่ถูกต้องอ่ะเป็นลูกผู้ชาย ทำแล้วทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิด พี่ไม่ใช่เป็นคนเริ่มแล้วพี่ไม่ใช่คนอันธพาล เพียงแต่ว่าพี่เป็นลูกผู้ชายที่หยามไม่ได้ แล้วพี่ก็ไม่ยอมให้ใครมาหยาม
พี่เต้รู้ว่าต่อตรงนี้จะจะเราจะควบคุม
ยังไงต่อไปอะ
ตัวเองยังไงอ่ะ
ก็
เพราะว่ามันคือพอภาพที่ดูแล้ววันนี้ที่ตอนเจอกันอย่างเงี้ย
ก็สมมุติถ้า
หรือมันก็หรือว่ามันจะเป็นแค่ช่วงแบบใหม่ๆหลังจากนี้มันจะเป็นยังไง
ไม่ใช่คือ ปกติพี่เป็นคนอ่อนอ่อนน้อมนะ อ่าต่อคนที่ อ่อนน้อมเหมือนกัน พี่ไม่ใช่คนแบบนี้ เพียงแต่ว่าคนเรามันก็มีหลายอย่างอะนะ ถ้าเจอกับคนที่เขาสุภาพเราก็สุภาพ เจอคนมีการศึกษาแล้วก็มีการศึกษา แต่ถ้าเจอคนที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเหมือนนักเรียนนะเวลาเรียนกันนะแล้วเจอเจออะไรแบบเนี้ย พี่ไม่ชอบอ่ะ พี่ไม่ชอบแบบว่าคนอื่นลับหลังเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ลูกผู้ชาย